สวัสดีคนสวยค่ะ
ขอเสียงคนโสดหน่อยจ้า วู้อุ๊ยแข็งแรงว่ะ
โอ้ยคิดถึงคิดถึงอยากจะเจอซึ้งใจโอ้ยฉันเหงาจะตายขาดเธอเลยวันเดียวแหละไหนไหนว่ารักแต่ทำไมไม่ take care เอ๊ะหรือว่ามันแปลว่าเธอไม่รักกันอยู่ๆก็เลยอยากเจอเธอขึ้นมา อยากจ้องตาเธอเหลือเกิน อยากได้เจอได้คุยให้เพลิดเพลินก็เชิญเธอออกมาจะได้ไหม ช่วยร้องได้ไหมคะ โอเคนะคะนะคะเจอกันสักแป๊บหนึ่งโอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอกันมาตั้งนานโอเคนะคะนะคะออกมามาหากันรู้บ้างหรือเปล่าคนที่เหงาเขาอยากเจอ โอเคแล้วไหมโอเคแล้วล่ะขอบคุณนะคะ ไป โอ้ ยอดขายดีมากตอนนี้ให้แขกนั่งพื้นแล้วนะคะ
ยัง เอ้ ย
อ๋อไม่ใช่เหรอ แม่ใจร้อนแม่เลยนั่งพื้น
เก้าอี้มาแล้วแม่จริงๆสวัสดีป้าหญิงก่อนลูกสวยๆค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ สวัสดีป้าหญิงค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนค่ะ
เออ
ไม่ต้องพูดออกใหม่เนาะต้องพูด
ไม่ต้อง แข็งแรงอ่ะพี่หญิงแข็งแรงอ่ะ
สวัสดีค่ะ